YaPoh Channel
โอ้ย โอ้ยเกลียดแต่น้ำเนี่ย โอ้ย ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะทุกคนเราต้องเดินไปอีกนะ จอดรถไว้ข้างบนนะคะมันลงมาไม่ได้แล้วทุกคนมันเป็นแม่น้ำนี่มันจะเป็นแม่แม่น้ำแบบนี้ค่ะมีแต่ก้อนหินมันข้ามไปไม่ได้แล้ว อันนี้จะเป็นตัวแม่นะคะ อ๋อ นี่ค่ะทุกคนมันจะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ นี่นะคะ
ที่แบบ
นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนมันจะมีเส้น ที่พันกับต้นไม้ นี่เราดึงออกไม่ได้นะคะเราต้องตัดนี่นะคะมันอยู่ข้างในมันซ่อนตัวไว้นะคะ
เราเอามาตัด ก็บอกเอ้ยมีนี่ <laughs> ผิดด้าน หัวเนี่ย
คนไหนไป
โอ้ยคิดของไปแล้ว
นี่ทุกคน ตรงนี้มันจะมีแฝดนะคะ เห็นไหมนี่
เห็นไหมเห็นไหมทุกคน
มันจะมีเหมือนสายรกตรงนี้ด้วยนะคะ
เยี่ยมเสียตังก็จะชม ชมแล้วจะเล่นมุกอาติ
นี่ตรงนี้อีกนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม นี่ อันนี้มันกำลังจะห่อตัวนะคะทุกคน ทุกคนต้นนี้มีเยอะมากเลยดักแด้มันจะทำรังในที่ลับๆนะคะทุกคนนี่ ถ้าเป็นแบบนี้นี่มันจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ ถ้ามันมีรูแบบนี้ แต่ถ้าไม่รูแบบนี้มันยังไม่ฟักนะคะมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งทุกคน แบบนี้แสดงว่ามันเพิ่งอันนี้นะคะ มันเพิ่งทำรัง
ไปแล้ว
โคตรเยอะเลยทุกคน มีสี่ห้าตัวเลยนะคะ นี่จะเป็นลูกแฝดนะคะ เดินไปเดินมาก็เจอผลไม้นะคะทุกคนนี่ กินได้นะคะ ต้นนี้มันคุต้นนี้ก็ฝนตกนะคะทุกคน นี่ทุกคนข้างล่างที่ไม่มีใบไม้นี่ก็เพราะว่า ตัวหนอนที่กำลังจะ กลายเป็นดักแด้มันมากินนะคะ แล้วมันก็มีดักแด้เยอะมาก นี่ ตรงนี้ด้วยนะคะนี่ฝนก็กำลังจะตกเอ้ยตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ เราก็ นั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ นี่ทุกคนตรงนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวจะมานับให้ดูนะคะ ว่ามีกี่ตัว สอง สาม สี่ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ด สิบเจ็ด แปด เก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่ สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สี่เจ็ด แปด สิบเก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ดหกสองสามสี่ห้าห้าหกหกเจ็ดหกแปด หกแปด หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด นี่นะคะ กว่าที่เราจะได้ดักแด้มาเราต้องปีนต้นไม้ ตอนนี้เราก็เจออีกต้นแล้วนะคะ ทุกคนที่มันมีดักแด้เยอะๆแบบนี้เราจะมานับกันนะคะ ว่ามีกี่ตัว สอง สาม สี่ห้า ห้า หกเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามสิบเก้าแล้วนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด ตรงนี้มีทั้งหมด สามสิบเก้า ตัวนะคะเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ
เต็มกระเป๋าแล้วนะคะ
นี่
เต็มกระเป๋า
สองผัวเมียอยู่ข้างล่างนะคะ นี่เสื้อแดง เสื้อเหลืองกับเสื้อดำนี้นะคะ ทุกคนทางชันมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ
กีฬากีฬา
นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างหลังนะคะ นี่ทุกคน มานั่งพักนะคะทุกคนเดินขึ้นเขามาเหนื่อยมาก เราต้องเดินขึ้นเขาอีกหนึ่งลูกนะคะ ก็ค่ะว่า อีกสองลูกนะคะ ให้ตาย ดูเหงื่อทุกคน นี่หน้าสดนะคะไม่ได้ทาลิปไม่ได้ทาอะไรบนต้น อะไรอะจำชื่อไม่ได้แล้วก็มีนะคะนี่ แปดเก้าตัวน่าจะถึงนะคะ นี่ทุกคนขึ้นเขาแล้วก็ต้องลงเขาอีกนะคะ นี่